วันนี้เรากำลังจะเอาขนมไปให้เพื่อนกัน รัดเข็มขัดด้วยครับ
โรงเรียนวัฒนพฤกษา
ของป้าเหรอ
ใช่
ป้าเด็ก งั้นเธอละเอ้ย
เธอ เข็มขัดอ่ะ
สอบไปกี่ไม่
ถอดเมื่อกี้ จริงเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ ที่เราเคยมาแจกตอนอนุบาลสองเหรอ
ใช่ที่เราเคยมาแจกตอนอนุบาลสองจำได้ด้วย แล้วตอนนี้มอนุบาลอะไรครับ
สาม
อ้าว เก่งสุดๆไปเลย
รู้ไหนเสาธง
เสาธงเหรอ ไม่รู้สิ
นู่นไงเสาธง นี่ไงเสาธง
อืม
ไปลูกไป
ใช่
ใช่
เป็นขนมสายไหม
ไป
เอาลูกหาย อ๋อลูกมาดูธงชาติเหรอ
หกสิบแก้ว
ใช่ครับหกสิบแก้ว
อ่ะถ่ายรูปกันสายไหมลูก
ไปเลยลูก
มาเดี๋ยวถ่ายให้
อืม มีกี่อันหกสิบอัน ใช่ปะ รู้ปะเนี่ย <laughs> โอเค
เอาให้เพื่อนเหรอลูกให้น้อง เอาให้น้อง
ลูกขึ้นรถแล้วเหรอ รับหลายอย่างเลย โดยเฉพาะยา เดี๋ยวจะลงรูปยาที่จำเป็นให้ดูนะคะ นี้เลยเอาตัวนี้ด้วย โมดีใจไหม เอาขนมไปแบ่งน้องเยอะเลย โมเอาอะไรไปแบ่งน้องครับ
สายไหม
สายไหมสีน่ารักเลยใช่ไหม มีกี่อันที่โมให้ไป
ยี่สิบ
<laughs> ยี่สิบหกอันที่ไหนแล้วหกสิบอัน
หกสิบอัน
ใช่ มีสายไหมน่ารักน่ารักหกสิบอัน เธอไม่รักเข็มขัดอีกแล้ว
อยากกินอ่ะ
เธอรักเข็มขัดด้วย เดี๋ยวอยากกินเดี๋ยวแม่ซื้อให้ครับ รักเข็มขัดก่อนครับ ไม่ใช่ อันนั้นมันเข็มขัดคาซีทโมตั้งใจสิแม่จะดุนะ โมเดี๋ยวโมกระเด็นนะครับ ถ้าโมไม่ไม่รัดเข็มขัดอะ เวลาป๊าป๊าเบรกแรงโมก็จะกระเด็นได้โอเคไหมเก่งมาก เราไปซื้อสายไหมให้โมหนึ่งชิ้นนะป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ
โมอยากได้กี่ชิ้นคะ หกชิ้น หกชิ้นนะโมต้องกินให้หมดภายในหนึ่งวันนะหกชิ้นอะ
เอาหนึ่งชิ้น
เอาหนึ่งชิ้นใช่ไหมโอเค
ทุกคนมาซื้อขนมที่ที่ที่นี่เอาไปแบ่งน้องได้นะ